สวัสดีครับ พวกเรา Alpha Race และวันนี้เราจะมานำเสนอการทำอาหารของ Alpha Race นะครับ เราจะมี 3 เมนูนะครับผมตั้งแต่ของคาวของหวานและก็เครื่องดื่มนะครับผมไปชมกันเลยนะครับ ก็สำหรับเมนูแรกนะครับคือ Chicken Breast Steak มีวัตถุดิบได้แก่ 1. เนื้ออกไก่ 200 กรัมนะครับ 2. เกลือ 50 กรัม และพริกไทย 10 กรัมนะครับ สำหรับเมนูต่อมานะครับ คือ Strawberry Milk มีวัตถุดิบได้แก่ 1. นมสด 400 กรัม 2. แป้งข้าวโพด 25 กรัม 3. สตรอเบอรี่ 50 กรัมนะครับ แล้วก็กีวี 50 กรัมนะครับ สำหรับเมนูสุดท้ายนะครับ คือ Honey Lemon Juice ก็จะมีวัตถุดิบได้แก่ 1. น้ำผึ้ง 50 กรัม 2. มะนาว 25 กรัม แล้ว 3. น้ำเปล่า 100 กรัม 4. ลำไย 20 กรัม นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกในการทำ Chicken Breast Steak นะครับ ก็คือการนำเนื้ออกไก่นะครับ 200 กรัมนะครับ ที่เตรียมเอาไว้นะครับ มาลอกหนังออกนะครับ โดยการเราจะเลาะเอาแค่ส่วนหนังออกครับ เอาแต่ส่วนเนื้อนะครับผม เราจะไม่เอาหนังเนาะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราลอกหนังไก่ออกแล้วนะครับ เราก็จะได้เนื้อมานะครับ ก็ทำการโรยพริกไทยนะครับผมลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำการหมักเข้ากับเนื้อนะครับ หลังจากที่เราโรยพริกไทยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำเกลือนะครับประมาณ 50 กรัมนะครับ โดยการประมาณโรยลงไปหน้าเนื้อแรกนะครับผม แล้วก็หมักให้เรียบร้อยนะครับ นวดนะครับ แล้วก็กดทับให้เข้าไปกับเนื้อนะครับ หลังจากที่เราทำการหมักหน้าเนื้อแรกเสร็จแล้ว เราก็พลิกนะครับ เอาหน้าเนื้อที่2มานะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาพริกไทยโรย แล้วก็เอาเกลือโรย แล้วก็หมักไว้นะครับ หลังจากที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาภาชนะมาใส่นะครับผม แล้วก็พักทิ้งไว้นะครับ ให้เจ้าพริกไทยกับเกลือเนี่ยเข้าเนื้อนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ โอเคครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลย สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการล้างผักสลัดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเสริมท็อปปิ้งไปในตัวของเนื้อสเต็กเรานะครับ แล้วก็ตัดความเลี่ยนจากเนื้ออกไก่นะครับผม หลังจากที่เราล้างผักเสร็จแล้วนะครับ ก็นำหม้อนะครับมาใส่น้ำนะครับ ให้พอเนื้ออกไก่จมนะครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นเอาไก่ที่เราหมักไว้ 15 นาทีนะครับ มาต้มสัก 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะควรเฝ้าดูนะครับ ไม่ให้มันสุกมากเกินไปนะครับ ให้สุกพอประมาณนะครับผมหลังจากที่เราต้มไก่เมื่อกี้นะครับ มีความสุกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็นำไก่ออกมาขึ้นมาจากหม้อนะครับ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบลมร้อนนะครับผมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 180 องศานะครับ แล้วก็เวลาจะอยู่ประมาณที่ 17 นาทีนะครับ แล้วก็คอยมาดูนะครับว่าสุกถึงไหนแล้วนะครับ แต่ก็เอาให้หมดเวลาเลยนะครับ ก็จะสุกพอดีนะครับผม หลังจากที่เนื้อไก่ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะสุกประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความจุยซี่ของมันอยู่ในตัวนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาจัดเรียงใส่จานแล้วก็โรยพริกไทยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำของหวานนะครับ อันดับแรกก็คือนำสตรอเบอรี่นะครับมาล้างให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นนำสตรอเบอรี่นะครับที่เราทำการล้างสะอาดแล้วนะครับผม มาหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ แล้วก็นำกีวีนะครับมาหั่นเป็นลูกเต๋าด้วยนะครับหลังจากที่เราหั่นสตรอเบอรี่และกีวีเสร็จแล้วนะครับ ก็นำนมนะครับ 400 มิลลิลิตรนะครับ มาใส่ในหม้อนะครับผม ใช้ไฟกลางนะครับผม ไม่แรงเกินไปนะครับ ใส่นมไปเลยนะครับ 400 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากที่เราเทนมไป 400 มิลลิลิตรนะครับ แล้วนมเริ่มอุ่นแล้วเนี่ย เราก็ทำการนำแป้งข้าวโพดนะครับ ที่เตรียมเอาไว้นะครับผม ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเริ่มเซตตัวนะครับผม ก็ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับผม หลังจากที่เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนนมเซตตัวแล้วเนี่ย เราก็นำไปใส่ภาชนะที่เราเอาสตรอเบอรี่กับกีวีนะครับ ใส่เตรียมไว้แล้วนะครับ แต่ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เราลืมเก็บภาพส่วนนั้นไว้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนการทำเครื่องดื่มนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เอาเลมอนออกมา 2 ลูกนะครับผม แล้วก็ ตัดหัวออกนะครับผม แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็บีบน้ำของมันนะครับผม ลงไปในภาชนะแก้วของเราเลยนะครับ เราก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 2 ลูกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ พอเราบีบไปทั้งหมด 2 ลูกแล้วนะครับ ก็เติมน้ำผึ้งไปนะครับผม ประมาณ 2/4 ของ น้ำเลมอนของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำผึ้งมะนาวไปประมาณ 2/4 ของน้ำเลมอนแล้วนะครับ ก็ คนนะครับผมให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำผึ้งละลายนะครับ แตกตัวเข้ากับน้ำเลมอนนะครับ หลังจากที่น้ำผึ้งนะครับ แตกตัวเข้ากับน้ำเลมอนแล้วนะครับ ก็เติมน้ำดื่มนะครับผมเป็นน้ำเปล่านะครับผมลงไปนะครับ นิดนึงนะครับผมให้เกือบเต็มนะครับ แต่ไม่ต้องเต็มนะครับ หลังจากนั้นก็ คนนะครับให้เข้ากันนะครับ ก็ จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆแล้วผมใส่เนื้อลำไยไปด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้เก็บภาพตรงนั้นไว้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น insert ภาพสวยๆนะครับ ทั้ง 3 เมนูที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับ